หนึ่ง
สอง สามสี่
หนึ่งสองสี่ไก่ไก่ไก่ สามสองหนึ่งสวัสดีครับพบกับพวกเรา Aloha
อ่า
วันนี้
Alaho Aloha
วันนี้เราจะ
Alaho Aloha
พี่ไม่เชื่อ พี่ไม่เชื่อมันต้องมีนอนกันบ้างแล้ว วันนี้เรามีเกมมาให้เล่นกันครับชื่อเกมชื่อว่ายกมือนับคะแนนนะครับอาจจะงงกันว่ายกมือนับคะแนนมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะอธิบายกติกาให้ฟังคือเราในกลุ่มเนี่ยอ่ะสมมติผมใช่ปะพูดคำว่าสี่แล้วทุกคนอ่ะจะยกมือก็ได้แต่ถ้าทุกคนอ่ะยกมือแล้วผมมานับอ่ะมือของใคร <laughs> ว่ายกอ่ะเออยก <laughs> ยกมืออ่ะแล้วมือใครแบบว่ามันพอดีทั้งคนในวงอ่ะยกมือ
มือใครสวยเนี่ยจะจับไปลำ
มือใครสวยจับมาลำเลยอย่างงี้
ใช่
เอาไปกติกาถ้าเรายกมือมาใช่ไหมเราพูดห้าปุ๊บทุกคนมีสิทธิ์ยกมือได้สองสองข้างห้ามยกสามข้างนะเพราะว่ามือมือเราอ่ะยกได้แค่สองอันใช่ไหมถ้าคนในกลุ่มอ่ะยกขาดยกได้
อ่า ปิดปากนะครับปิดปาก
กูว่า
สี่
ยกขาดิ
กูว่าความพยายามมันมีนะเว้ยฟังไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวกูเป็นคนบอกกติกา
เออ
กติกานะครับมีอยู่ว่าสมมติเนี่ยในวงของเรามีทั้งหมดหกคนนะครับแต่ละคนอาจจะมีมือสองข้างถูกไหมรวมเป็นสิบสองข้างทีเนี้ยเกมมีอยู่ว่าสมมติผมเป็นคนที่ต้องบอกตัวเลขนะสมมติผมบอกว่าห้าแล้วทุกคนก็ต้องยกมือพร้อมกันจะยกหรือไม่ยกก็ได้หรือยกข้างเดียวหรือยกสองข้างก็ได้นะครับถ้าสมมติพอพูดห้าปึ้งทุกคนยกมาเรานับได้ห้าพอดีทุกคนในวงนะครับจะต้องโดนทำโทษแต่ในกรณีที่แบบผมพูดว่าสามแล้วคนในวงยกเกินสามหรือน้อยกว่าสามคนที่พูดนะจะต้องโดนทำโทษจากทั้งวงกติกาเป็นอย่างนี้นะครับโอเคจบต่อ
กติกาก็ฟังกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยห้าถ้าเรายกมาห้านะแล้ว
พอ โอเคครับนี่ก็คืออุปกรณ์ในการทำโทษของพวกเรานะครับผมสำหรับคนที่บอกตัวเลขเนาะแล้วก็เพื่อนๆไม่ได้ยกตามครับก็ต้องถูกทำโทษแต่จะทำโทษแบบทำโทษเล็กๆกันตีหัวนิดหน่อยพอแต่ถ้าในกรณีที่แบบว่าสมมติคุณพูดห้าปึ้งทุกคนยกออกมาได้ห้าพอดีคุณจะมีสิทธิ์ทำโทษใหญ่นะครับคือการเขียนหน้ารัดยางทาแป้งแต่เลือกได้แค่อย่างเดียวนะว่าจะทำอะไร โอเคครับเพราะงั้นเรามาเริ่มกันดีกว่างั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจากน้องเสื้อหวานนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับน้องเสื้อหวานพูดตัวเลขมานะครับตอนนี้เรามีทั้งหมดหกคนเท่ากับสิบสองตัวเลขคุณมีสิทธิ์พูดได้หนึ่งถึงสิบสองเริ่ม
สี่
สี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ไม่ใช่
เกมนี้เกิดมาเพื่อเขาจริงๆนะครับ
ห้า
เฮ้ย
หก
มาสี่สัตว์มากัน
เอางี้ดีกว่า จับติ่งหูไว้ด้วย
เออจับติ่งหู
จับติ่งหูไว้ด้วย
สี่
มา
แปด
สี่
มันพร้อมใจกันมาก
ตาเจ็ด
โอ้โหเยี่ยมมีสิทธิ์นะเนี่ย
ห้าหกอุ้ยขาดหนึ่ง
เยี่ยม
ขาดหนึ่ง
ห้า
พอดี
เฮ้ย ผมไม่ได้ดมครับ ผมไม่ได้ดมครับ
ต่อไปตามผมเนาะห้า
เอฟเฟกต์มาเต็ม
โอ้โหตกฝุ่นกระจาย
เจ็ด ขี้เจ็ดวะ
นารูโตะ
ซาสึเกะ
นารูโตะ
ซาสึเกะ ซาสึเกะ โอ้ย
เล่นเอ็กโอมันหน้ากูเลยไปนะ นี่มันเคโทสนี่หว่า
ห้า
เยี่ยม
เยี่ยม
หก พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ
ไปอ่ะยาคนละเส้นไปในจานหนวดเขี้ยว
ตอนเนี้ย
อะไรครับเนี่ย ห้า
อืมไม่ได้แน่
เริ่มรู้ แขนกูปะเนี่ย
ห้า
ไอ้เหี้ยพอดีด้วย
ได้เหรออ่ะยี่ไม่
ไม่ไหวเลยวะ
มาแจกแจกแจกยางเลยแจกยาง
เจ็ด
แปด
ห้า
เรียบร้อย
ผมแม่ยกเลยกู
ไป เมื่อกี้ห้า ผมบอกให้รอบเนี้ยต้องมา
แปด
เอ้ยขาดไปหนึ่ง
มา มา โอเคนะครับก็เกมนี้นะเป็นเกมที่ต้องเรียกว่าต้องเดาใจเพื่อนในกลุ่มนะว่าเขาจะยกเท่าไหร่อะไรบ้างนะครับผมถ้าใครโชคดีก็ดีไปถ้าใครโชคร้ายก็สภาพเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราไปเกมต่อไปดีกว่าไป โอเคครับก็มาในเกมที่สองนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมฝึกสมาธิอีกเหมือนกันนะครับเกมนี้มีชื่อเกมว่าห้าผลไม้สิบสัตว์กติกามีอยู่ว่านะครับสมมุติคุณเป็นคนเริ่มนะคุณนับหนึ่ง สอง สาม สี่คนที่ลงท้ายด้วยห้านะครับต้องพูดเป็นชื่อผลไม้ คนต่อไปก็หก เจ็ด แปด เก้าคนที่ลงท้ายด้วยสิบหรือศูนย์นะครับจะต้องพูดชื่อสัตว์โดยที่ห้ามพูดซ้ำกันถ้าซ้ำกันมีบทลงโทษนะครับหรือพูดผิดนับเลขผิดหรือพูดอะไรผิดมีบทลงโทษนะครับผม
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเริ่มจากน้องเสื้อหวานกันเลยครับเริ่ม
เกลียดชื่อกูมาก หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
กล้วย
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
แมว
สิบเอ็ด
สิบสอง
สาม
สิบสี่
เงาะ
สิบหก
เจ็ด
สิบแปด
เก้า
หมา
ยี่สิบเอ็ด
สิบสอง
ยี่สิบสี่ ช้า
อ่า
ช้าแล้ว ช้าแล้วช้าแล้ว
ไอ้นิวไอ้นิว
เออ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ส้ม
สองสองสอง
สองสองสอง
หนึ่ง
สาม
สี่
ผลไม้ผลไม้ผลไม้
รู้แล้ว
ผลไม้อะไรอ่ะ
รู้แล้วผลไม้รู้แล้ว
หนึ่ง
สอง
สามสี่
หกหกหก
ผลไม้อีกแล้วผลไม้อีกแล้ว
ไอ้เหี้ย มีหน้าเลยนะ นับ
หนึ่งสาม
สอง
สี่
ปุ๋ยจะปุ๋ยจะปุ๋ย
จะผลไม้อยู่แล้วจะผลไม้อีกแล้วหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
มะเขือ
เอาผักอันนั้นผัก
เอาละ
ผักผัก
หนึ่ง
สอง
สามสี่
หกหกหก
โอ้ย เอางี้ผมตั้ง mission เลยนับถึงสามสิบ mission สำเร็จโอเคโอเค
โอเค ไปเร็วๆไวๆเลยครับ
ไปไวเลยอ่ะนับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
กล้วย
หกเจ็ด
แปด
เก้า
หมา
ขา
หมาหมาไปเลยหมาไปเลย
หมาซ้ำหมาซ้ำ หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
กล้วย
หก
แปด
เก้า
หมาหมาเย้ยเหี้ยโดนเลย
สิบเอ็ด
สิบสอง
ไม่ได้มันทำได้
หรอ
เปลี่ยนรอบแล้วไง
สี่
เงาะ
ว่าว่าว่า
สี่มาสี่มาเออ
บ้าดิบ้า นับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
กล้วย
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
แมว
อ้า
ออก จะสิบอยู่แล้ว
โดนแมวไอ้ต่อเจอแมวไอ้
เยอะปุ๊บปั๊บอ่ะ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
กล้วย
หก
เจ็ด
แปดเก้า
แมว
สิบเอ็ด
สอง
สาม
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยสาม กล้วยกล้วยยาว
กล้วยมาเรื่อยเลยนะ นับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
แม่แม่แม่
แม่
แม่
แม่แม่
กูจะเอากล้วยอยู่แล้ว บ่นเองกล้วยแม่งซ้ำไม่เลย หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ลำไย
หก
เจ็ด
แปดเก้า
หมา
สิบเอ็ด
สอง
สิบสามสี่
แอปเปิ้ล
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
ไก่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
สิบสาม
ยี่สิบสี่
เงาะ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
สิบเก้า
ช้า
หน่อยเดียวเอง
เดียวเอง
แค่ไอสัตว์มาตัวเดียวชนะเลย
นับ
เออ
สอง
สาม
สี่
หมู หมู หมู
หมู
ผลไม้ผลไม้
หมู หมูตัวเบลอเลยหมูตัวเบลอเลย
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่ไก่ไก่ไก่
ไก่เหรอไก่เหรอ เฮ้ยเปลี่ยนบ้างไหมเป็นแบบห้าผลไม้สิบสัตว์ใช่ไหม
เออ
เราเป็นแบบห้าอาชีพสิบอวัยวะไหม
เออ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มจากน้องเสื้อหวาน
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
นักแสดง
หกเจ็ด
แปด
เก้า
หมอหมอหมอ
อวัยวะอวัยวะ
หนึ่ง
สอง
สามสี่
หนึ่ง
สอง
สาม
หมอ
หกเจ็ด
แปด
เก้า
แขน
สิบสิบสิบ หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
หมอ
เจ็ดแปด
เก้า
คุย
สิบสอง
สิบสามสิบสี่
แม่ แม่ แม่
แมว
ของน้องแมว
แมวแมวแมว
แมวอะไรแล้ว แมวอะไร
แมวแมว เฮ้ย
หนึ่ง
วนกลับก่อนวนกลับ
เออตีตีหนึ่ง
สอง
สาม
หมอ
หก
เจ็ด
แปดเก้า
จมูก สิบเอ็ด
สอง
สิบสาม
สี่ หมาหมาหมา หนึ่ง
สามสี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หางหาง
ไม่เอาเฮียเลย
หนึ่ง
สอง
สาม
มือมือมือ
เฮ้ย
อาชีพอาชีพอาชีพ
อาชีพ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
หมอ
เจ็ด
แปด
เก้า
ไก่ไก่ไก่
ไก่ยังมา ยังเหลือไก่
ห้าห้านะ
ห้าห้าอาชีพ
ลดเหลือยี่สิบได้ปะวะ
เออลดเหลือยี่สิบก็ได้ห้าอาชีพสิบอวัยวะ
หนึ่ง
สอง
สี่
หมอ
หก
แปด
ไก่ไก่ไก่เฮ้ย เป็นที่อะไรกัน
แต่หลอกเดิม
มีแต่หมอกับไก่นะ
ตอนกล้วยกล้วยเยอะยิ่งเลย
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
หมอ
เจ็ด
แปด
เก้า
จมูก
เออสิบเอ็ด
สอง
สิบสาม
สี่
แมว แมว แมว
น้อง
แมว
โอ้ ต้องไปให้ได้เดี๋ยวยี่สิบอ่ะ
แมว ยี่สิบตรงหน้าแล้วเองไป
ห้าเลยนะห้าอาชีพสิบอวัยวะเออ
เออจริงจังอ่ะ
มามา
หนึ่ง
สอง
สาม
แมวเฮ้ย
เหี้ย
แมวอีกแล้ว
แมว
อาชีพป่ะ
เออ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
หมอ
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
จมูก เจ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สี่
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
สิบหกสิบเจ็ด
เก้าเก้าเก้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยจะครบอยู่แล้ว
ไม่ไม่จบไม่จบเพราะมึงเนี่ยแหละ
สองสาม
สี่
ไม่หมอล่ะฮะทำไม เหมือนล็อกไว้แล้วอะ
อะไร
อ๋อแล้วจมูกหายใจไม่ทันหายใจไม่ทัน
คนดูไว้นะครับเก็บเล่นกับเพื่อนนะครับนี่ หนึ่ง
สอง
สี่
แมว
หก
อะไรอาชีพ
ไอ้เหี้ย หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ทหาร
หกเจ็ด
แปด
เก้า
ผล
ผลไม้ผลไม้
ผลไม้เฉย
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
เด็กเสิร์ฟ
หกเจ็ด
เก้า
แขน
สิบเอ็ด
เอาสิบสาม
สี่
หมา
อาชีพอาชีพนี่
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ทหาร
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
เก้าอะไรนะอะไรนะเก้าเก้า
ไอ้เหี้ยแม่งลืมสิบอะไรวะ
เออ
อวัยวะอวัยวะ
หนึ่ง
สอง
สี่
หมอ
หกเจ็ดแปด
พยาบาลพยาบาลพยาบาล
อวัยวะ
พยาบาลเป็นอวัยวะไงวะไอ้สัส
หนึ่งสองสาม
สี่
หมอ
หกเจ็ดแปดเก้า
แขน
โอ้โอ้โอ้
สิบเอ็ด
หนึ่ง สองสาม
สี่
ห้าห้าห้า
ห้า
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
หมอ
หกเจ็ด
แปด
เก้า
ปาก
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สี่
ทหาร
สิบหก
สิบเจ็ด
แปด
สิบเก้า
ไอ้เหี้ยแล้ว จบอยู่แล้ว
อะไรวะอวัยวะวะ
อะไรวะ
เอาตั้งใจแล้วคนตั้งใจ
เออ
มึงไงเหี้ย
หนึ่ง
สอง
สี่
หมอ
หก
เจ็ดแปด
แขน
สิบเอ็ด
สิบสอง
สาม
สิบสี่
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
ทหาร
โอ้ยวะเหี้ย
อวัยวะ
อ๋อ หนึ่ง
สอง
สามสี่นักบิน
หกเจ็ด
เก้า
แขน
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
ทหาร
สิบหก
เจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
คิ้ว
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว คิ้วเป็นอวัยวะเหรอ
ไม่เป็นอวัยวะ
ไอ้เหี้ยเลย
ไม่รู้
ไม่รู้เป็น
เป็นเหรอโอเคนะครับก็ถ้าใครรู้ว่าคิ้วเป็นอวัยวะหรือเปล่านะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับบอกพวกเราด้วยว่าเป็นหรือเปล่าผมรู้สึกว่าตรงนี้มันนานเกินไปแล้วผมเจ็บคอกันมากเลยโอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบพวกเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ครับพวกเราด้วยนะครับผม
เพื่อใจนะ ในการทำคลิปต่อไปนะ
อ่าพูดเลย เอาใหม่ใหม่
เอาใหม่เพิ่มจบใหม่เลย
ตัดจบเลยใช่ปะ
แบบเออสวัสดีครับก็ขอบคุณนะ
อ๋อ สามสองหนึ่ง เออก็สวัสดีครับวันนี้เราก็
มันเริ่มแล้ว
อ่ะเป็นก็ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วในเกมที่เราเล่นกันห้าผลไม้สิบสัตว์แล้วก็ห้าอาชีพสิบอวัยวะนะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วก็ไปลองเล่นกับเพื่อนที่บ้านดูได้นะครับ สำหรับคิวแล้วถ้าทุกคนคิดว่ามันเป็นอวัยวะหรือเปล่าคิ้วอ่ะถ้ามันเป็นอวัยวะทุกคน ลองคอมเมนต์มาบอกเราใต้คลิปนี้ด้วยนะครับก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Aloha ก็ดีค่อยกดทีหลัง <laughs> ส่วนวันนี้พวกเรา Aloha ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ